สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆลุงป้าน้าอามิตรรักนักสะสมเหรียญเก่าแบงก์เก่าวันนี้กษาปณ์เมืองสยามก็มาพร้อมกับเหรียญที่ท่านกำลังเห็นอยู่ณ ข้างหน้านี้นะครับซึ่งเหรียญ10 บาท ถือว่าเป็นกระแสที่มาแรงในช่วงนี้นะครับมีการซื้อขายแลกเปลี่ยนในเว็บเพจต่างๆเว็บไซต์ต่างๆกันเยอะแยะมากมายส่วนวันนี้เราจะเอาเหรียญอะไรนะครับปีพ.ศ.ไหนเอามาพูดคุยให้กับ เอาข้อมูลมาฝากพี่ๆน้องๆในคลิปนี้ก็อย่าลืมติดตามกันนะครับฝาก กดแชร์กดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับวันนี้เราจะมาพูดคุยกันและก็ก่อนที่เราจะไปพูดคุยเรื่องเหรียญที่ท่านกำลังเห็นอยู่นี้ ขอตอบคำถามนะครับตอบคำถามมีหลายๆคำถามนะครับที่สอบถามมาทางคอมเมนต์นะครับคอมเมนต์ในช่อง มี คำถามมาว่า เราสะสมไปแล้วมันได้อะไรนะครับ คำถามมานะครับสะสมแล้วได้อะไรกษาปณ์ นะครับวันนี้ก็เลยจะเอามาพูดคุยตอบคำถาม ก่อนที่เราจะเข้าเรื่องนะครับคำถามว่าสะสมแล้วได้อะไร นะครับถ้าเกิดว่าถามกษาปณ์เมืองสยาม นะครับการสะสมเหรียญสะสมเงินตราสะสมสิ่งของต่างๆไม่ว่าจะเป็นเครื่องลายครามเครื่องเงินเครื่องทองอะไรต่างๆนานานะครับพระเครื่องหรือว่าอะไรก็ช่างนะครับเป็นของเก่าทุกสิ่งทุกอย่าง นะครับสะสมแล้วเราได้ความสุข นะครับเราได้ความสุขได้ความรู้หลายๆอย่างเพราะ ถ้าเราชอบอะไรแล้วมักจะต้องศึกษาในสิ่งนั้น นะครับทำให้เราได้เรียนรู้ได้รู้ในเรื่องที่เราไม่เคยรู้ได้เห็นในเรื่องที่เราไม่เคยเห็นนะครับได้ในหลายๆสิ่งหลายๆอย่าง นะครับและก็ในสิ่งที่เราเก็บหรือในสิ่งที่เราต้องการมากขึ้นนะครับเราได้ในสิ่งนั้นนะครับ เราเก็บเงินเราก็ได้เงินนั่นเองเราเก็บทองเราก็ได้ทองที่มากขึ้นนะพี่น้องนั่นคืออีกเรื่องหนึ่งที่สำคัญเลยก็คือค่าตอบแทน นะพี่น้อง ค่าตอบแทนในสิ่งที่เราทำไม่ว่าท่านจะทำอะไรนะครับท่านจะเก็บสะสมอะไรบางคนเก็บสแตมป์นะครับ ก็เอาไปประมูลกันได้มูลค่าเยอะแยะมากมายให้เราได้เห็นในข่าวต่างๆนะครับนั่นคือค่าตอบแทนนะครับคนที่เก็บพระเครื่อง นะครับสะสมพระเครื่องเขาก็ได้ค่าตอบแทนค่าเช่าบูชาที่สูงมากขึ้น นะครับ คนนิยมชมชอบคน เช่าบูชา นะครับนั่นก็คือค่าตอบแทนอย่างเช่นเหรียญของเราก็เช่นเดียวกันเราเก็บสะสมเราก็ได้เงินนะครับเรามีเงินเพิ่มมากขึ้น และก็ค่าตอบแทนคือดอกเบี้ยต่างๆนะครับดอกเบี้ยมันมาจากไงนะครับเราเก็บสะสมแล้วมันได้ดอกเบี้ยมายังไงกษัตริย์ก็อย่างที่ท่านเห็นนะครับพี่น้อง เหรียญบางเหรียญเขามีราคาค่าประเมินต่างๆค่อนข้างสูง การซื้อขายแลกเปลี่ยนใน ปัจจุบันในตลาดนักสะสมมีค่าสูงมากกว่าที่เราคิด หลายๆคนไม่เคยรู้หลายๆคนไม่เคยทำอาจจะ คิดว่ามันเป็นเพียงแค่เศษเงินเศษเหรียญ แต่หลายๆคนเอาไปทำเป็นอาชีพและ ประสบความสำเร็จเยอะแยะมากมาย สำหรับคนที่ ชอบเรียนรู้ชอบหาในสิ่งแปลกๆใหม่ๆนะครับลองก้าวเดินออกมาจากคอมฟอร์ตโซนนะพี่น้องท่านจะรู้ว่าเอ๊ะทุกสิ่งทุกอย่างนั้น มันเป็น ลู่ทาง มันมี อะไรมากกว่าที่เราคิดไว้เยอะมากเลยนะพี่น้อง นั่นคือสิ่งที่เราได้ นะครับได้ทำในสิ่งที่ต้องการและอีกหลายๆเรื่องที่มากกว่าที่จะบรรยายออกมาให้ ทุกคนได้ฟัง คุณต้องลองทำดูแล้วจะรู้ว่าจะมากกว่านะครับอาจจะมากกว่าสิ่งที่ผมพูดมา ใน เบื้องต้นนะครับเรามาที่เหรียญ10 บาทของเรานะครับคำถามต่อไปแล้วนะครับ ถามมาสั้นๆอาจจะตอบยาวสักหน่อยหนึ่งนะครับซึ่งเหรียญ10 บาทวันนี้ที่หลายๆคนสอบถามมานะครับและก็เราตั้งใจที่จะนำเอาข้อมูลต่างๆเอามาฝากพี่ๆน้องๆ ในคลิปนี้นะครับเหรียญ10 บาทซึ่งเป็นเหรียญกษาปณ์โลหะสองสีสีขาวและสีทองภาพประธานด้านหน้าเป็นพระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชผินพระพักตร์เฉียงทางเบื้องขวาทรงเครื่องบรมขัตติยราชภูสิตาภรณ์ทรงฉลองพระองค์คลุยบริเวณขอบเหรียญระบุภูมิพลอดุลยเดช อีกด้านหนึ่งระบุรัชกาลที่ 9 ซึ่งเหรียญ10 บาทนะครับเหรียญรุ่นเก่าๆที่เราเห็นนะครับที่เราเห็นลักษณะแบบนี้นะพี่น้องที่ผลิตมาตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2531 จนถึงปีพุทธศักราช 2551 รวมทั้งสิ้น 21 ปีพศนะครับ 21 ปีพศสำหรับเหรียญ10 บาทรุ่นเก่าๆแบบนี้ และมีหลายๆปีพศด้วยกันที่มีการประเมินตั้งแต่ ราคา500 บาทขึ้นไปนะครับจนถึง 500,000 บาท โอ้โหไม่ธรรมดานะพี่น้องไม่ธรรมดานะครับ ถ้า เรามีสักเหรียญหนึ่งนะครับในราคา 500,000 บาท ถือว่า สุดยอดเลยทีเดียวนะครับก็อยากได้เหมือนกันนะครับอยากมีอยากได้เหมือนกันเหรียญหนึ่ง 500,000 บาทนะครับสำหรับเหรียญของปีพศ 2533 แต่การซื้อขายนั้นยังอยู่ที่หลักแสนนะพี่น้องที่เราเห็นการประมูลการให้ราคานะครับสำหรับ2เหรียญ3เหรียญที่ ออกเป็นข่าวเป็นคราวมา ในช่วง ปี 2 ปี 3 ปีให้หลังนะครับก็ถือว่าเป็นเงิน10 บาทที่แลกได้ถึงหลักแสนเนาะพี่น้อง ไม่แน่นะครับเหรียญที่ท่านกำลังเห็นอยู่นี้ในโอกาสข้างหน้าอาจจะเป็นอีกปีพ.ศ. หนึ่งที่มีราคาถึงหลักพันหลักหมื่นหลักแสนก็เป็นได้นะใครจะไปรู้ว่าอนาคตนั้นจะเป็นอย่างไรเนาะพี่น้อง ทุกคนทำอะไรย่อมมีความหวังนะพี่น้องย่อมมีความฝันคนเราอยู่ได้เพราะความฝันนะพี่น้องส่วนด้านหลังกลางเหรียญนั้นเป็นรูปพระปรางวัดอรุณราชวราราม นะครับพระปรางเป็นสถาปัตยกรรมขนาดใหญ่อันดับหนึ่งของประเทศไทยนะพี่น้อง นี่แหละนะครับคือสถาปัตย์ที่มีขนาดใหญ่ที่สุด ของประเทศไทยภายในวงขอบเหรียญระบุประเทศไทยอักษรเบลนะครับอักษรเบลก็มีความหมายบอกราคาว่า10นั่นเองนะครับไอตัว4จุดนี่แหละนะพี่น้องก็คือทำมาไว้เพื่อให้ พี่น้องที่มี ปัญหาเรื่องการมองเห็นนะครับได้รูปคลำนั่นเองนะครับส่วนประเทศไทยก็คงจะไม่ต้องอธิบายนะพี่น้อง <laughs> นะครับตอนนี้กำลังวุ่นวายเลยทีเดียวนะครับแต่ถึงอย่างไรก็ เราอยู่ด้วยกันอย่าง มีสตินะครับพี่น้องเราจะเสพอะไรเราจะทำอะไรก็ขอให้มีสตินะครับทำไปแล้วไม่เกิดความเดือดร้อนให้กับตัวเองให้กับครอบครัวหรือว่าให้กับสังคมนะพี่น้องทำไปเถอะนะครับถ้าเกิดทำไปแล้วมันไม่สร้างความเดือดร้อนให้ใครนะครับ และปีพุทธศักราชที่จัดทำเหรียญปีพุทธศักราช 2540 นั่นเองนะครับ ซึ่งปี 40 นั้นถือได้ว่าเป็นปีที่หลายๆคนนะครับหลายๆคนนั้นยัง จดจำ นะครับยังจดจำในเหตุการณ์ต่างๆนะครับซึ่งถือได้ว่าเป็นเหตุการณ์ที่ หนักแล้วแต่ก็ยังไม่หนักเท่าทุกวันนี้นะพี่น้อง เชื่อได้เลยนะครับซึ่ง ในปี 40 นะพี่น้องปีพ.ศ. 2540 ที่ว่า ทุกๆบริษัท ปิดตัว นะครับบริษัทนั้นถูกปิดตัวไปเยอะมากนะครับแต่ก็ยังถือได้ว่าไม่หนักเท่าเหตุการณ์ทุกวันนี้ นะ ปี 40 คืออะไรก็คือวิกฤตต้มยำกุ้งนั่นเองนะครับแต่ถ้าต้มยำปลาเก๋าแล้วก็โอ้โหเรียบร้อยนะพี่น้อง <laughs> วิกฤตการเงินนั่นเองนะครับในเอเชีย ปีพ.ศ. 2540 นะครับหรือหลายๆคนเรียกว่าวิกฤตต้มยำกุ้งนั่นเองนะครับซึ่งส่งผลกระทบถึงหลายๆประเทศในทวีปเอเชียเลยทีเดียวนะครับเริ่มตั้งแต่เดือนกรกฎาคมปี 40 ก่อให้เกิดความกลัวว่าจะเกิดการล่มสลายทางเศรษฐกิจนะครับแต่จริงๆแล้วประเทศไทยเราเจอวิกฤตหนักกว่าต้มยำกุ้งเสียอีกณตอนนี้นะครับพี่น้องนั่นคือ เศรษฐกิจต้มยำกุ้งในปี 40 นะครับไหนหรือจะสู้ปี 65 นะพี่น้อง นะครับ 63 64 65 มาโอ้โหหลายปีเลยนะครับต้มยำกุ้งยังไม่ยาวถึงขนาดนี้เลยนะพี่น้องต้มยำกุ้งยังไม่ยาวถึงขนาดนี้นะครับวิกฤต ช่วงนี้นะครับหนักกว่าอีกนะพี่น้องปีพุทธศักราช 2540 ขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง 26 มิลลิเมตรน้ำหนัก 8.5 กรัม จำนวนการผลิตนะครับปี 40 ฟังนะครับพี่น้องเป็นจำนวนที่น่าเก็บสะสมมากๆนะครับในโอกาสข้างหน้านะครับในโอกาสข้างหน้านะครับ เมื่อยุคสมัยมันเปลี่ยนแปลงนะครับหมดยุคนี้หมดสมัยนี้ไปนะพี่น้องเหรียญพวกนี้จะมีราคาสูง ถือว่าสูงมากเลยทีเดียวนะครับเมื่อเทียบกับเงินตราโบราณที่ผลิตตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ 3 เป็นต้นมาจนถึงสมัยรัชกาลที่ 8 นะครับ ถ้าเราจะพูดเรื่อง ย้อนกลับไปถึงเหรียญเงินตราโบราณแล้วก็ นั่งคุยกันทั้งปีคงจะไม่จบนะครับเพราะว่าแต่ละ ปีพศนะครับแต่ละพศที่เขาผลิตมาถือว่าเยอะมากนะครับพี่น้อง จำนวนการผลิตของปีพุทธศักราช 2540 ผลิตออกมาทั้งสิ้น 9,310,600 เหรียญด้วยกันนะครับ600 เหรียญด้วยกันนั่นคือยอดการผลิตที่น้อยนะครับถือว่าน้อยนะครับ ด้านล่างนี้ก็จะระบุ ชนิดราคานะครับชนิดราคาก็คือชนิดราคา10 บาทนะครับใช่อยู่ว่าเหรียญ10 บาทนี้นะครับ ที่ชำระหนี้ได้ตามกฎหมายก็คือ10 บาทนะพี่น้องหลายๆคนวิตก กังวลนะครับว่าเอ๊ะเก็บสะสมไปเกิดว่าเก็บไปเป็นหมื่นเป็นแสน ในวันข้างหน้าเขายกเลิกการใช้งานไปล่ะกษาปณ์ นะครับอย่าไปกลัวนะพี่น้อง ขอบอกได้เลยว่าอย่าไปกลัวนะครับถ้าเป็นเหรียญอย่าไปกลัว นะพี่น้องอย่าไปกลัวเพราะว่า เหรียญเขามีมูลค่าในตัวของเขาด้วยโลหะที่นำมาใช้ในการผลิตเหรียญเขามีมูลค่าอยู่แล้ว นะครับและก็เงินตราที่ถูกยกเลิกไปในการใช้งาน ในระบบหมุนเวียน นะครับเราก็ยังสามารถรวบรวมเอาไปแลกเปลี่ยน จากทางกรมธนารักษ์ได้เอาออกมาใช้ได้เหมือนปกตินะพี่น้องอย่าไปกลัวนะครับขอให้เป็นเงินตราที่ไม่ชำรุด นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าขนาดไหนแล้วถือว่าชำรุดนะครับเขาก็จะมีกฎเกณฑ์นะครับ โรงกษาปณ์เขากรมธนารักษ์เขามีกำหนดกฎเกณฑ์ว่าแบบไหนที่มันถือว่าเป็นเหรียญชำรุดนะครับเหรียญพวกนี้เขามีมูลค่าในตัวของเขานะพี่น้องเขามีมูลค่าอยู่แล้วด้วย ชนิดวัสดุที่นำเอามาใช้ในการผลิต ถ้าเกิดว่ามันขายไม่ได้นะครับ มันขายไม่ได้ หรือว่ามันเอาไปแลกเปลี่ยนไม่ได้ กษาปณ์เมืองสยามก็จะเก็บเอาไว้อย่างนี้ ถ้าไม่งั้นก็เอาไปหล่อเป็นพระเครื่องซะเลยนะครับนั่นแหละนะครับเนาะอย่าไปคิดอะไรมากนะพี่น้อง ขนาดเงินเหรียญสตางค์รู ผ่านมากี่ร้อยปีแล้วนะครับผ่านมากี่ร้อยปีแล้วเขายิ่งมีมูลค่าและมีราคาที่สูงขึ้นมากกว่า1สตางค์10สตางค์ นะครับมากกว่าขนาดนั้นเลยนะครับเขามีราคาหน้าเหรียญเพียงแค่1สตางค์2สตางค์อัดเบี้ย นะครับเดี๋ยวนี้ราคาเท่าไหร่หลักหมื่นหลักแสน นะพี่น้องหลักหมื่นหลักแสนเหรียญที่ท่านกำลังเห็นอยู่เหรียญที่ท่านกำลังสะสมอยู่อาจไม่แน่ในอนาคตอาจจะมี ราคาถึงหมื่นถึงแสนก็เป็นได้นะครับใครจะไปรู้ ลองมาศึกษาดูนะครับพี่น้องขอบพระคุณทุกๆท่านขอบพระคุณสำหรับคำถาม นะครับคำถามในต้นคลิปขอบพระคุณมากๆนะครับที่สอบถามมาสะสมแล้วได้อะไรนะครับก็อย่างที่บอกนะครับได้มากกว่าที่เราคิดด้วยซ้ำนะครับคนที่ไม่สะสมคนที่ไม่เรียนรู้คนที่ไม่ศึกษาคนที่หยุด ความรู้เอาไว้ก็คงจะรู้ได้เพียงแค่นั้นนะครับ ส่วนคนที่เรียนรู้ศึกษาทุกอย่างนะครับไปเรื่อยๆเขาจะรู้และก็การมองจะกว้างไกล มากกว่า นะครับนั่นคือสิ่งที่เราได้ขอบพระคุณทุกๆท่านสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ